สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วก็มาอัปเดต ห้องนอนอยู่ที่ทางด้านตัวเฮือนครัวเนาะพี่น้อง คือที่แรกนะห้องนี้นะยกให้น้องน้อย แล้วต่อมาแล้ววันนี้น้องน้อยนะเพิ่นนั่นขอเปลี่ยนนำสาวสุขเพิ่นสิเอาห้องทางในตัวบ้านเนาะสาวสุขก็เลยได้ห้องนี้พี่น้อง ห้องนี้สาวสุขก็มักอยู่พี่น้องมันมีความกว้างสี่คูณสี่เมตร บัดนี้บ่าวอ้ายเพิ่นหากะว่างเวลาจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ ไปลุยเฮ็ดอ้อยเฮ็ดปีสังมาหากะสิว่างพี่น้องแล้วก็มาเตรียมตีโครงสีใส่เพดานให้สาวสุขเนาะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นเคยอั่นฝากเงินมาตั้งแต่มื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะเพิ่นฝากมาให้ค่าตีเพดานห้องนี้เนาะพี่น้องสาวสุขก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องที่แบบว่า มาแบบอัปเดตช้าถ่ายช้าและก็เฮ็ดช้าเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวอ้ายหาก็จะว่างหั้นนะ
เออนำเอา
เข้ามาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ก็อยากฮกๆจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่าวอ้ายเทอันเศษเหล็กเศษอิหยัง
พี่น้องสบายดี
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้พ้อหน้าพ้อตาดนเติบมื้อนี้ได้พ้อบ่าวอ้ายแล้วเด้อ
บ่ได้เข้าบ่ได้ บ่ได้เข้ากล้องโดนเลยเนาะ
เพิ่นว่าบ่าวอ้ายหายไปไสโอ้ยพี่น้องเอ้ยเวียกหลาย
โทรศัพท์เหี่ยเนาะ
หากะสิมีเวลา
บ่ได้ถ่ายเนาะ ช่วงนี้ก็ <laughs> เฮ็ดเวียกลุยเวียกหลายเนาะ
โทรศัพท์กะ หน่วยที่ว่าเพิ่นนั้น
ถ่ายคลิป
สร้างช่อง YouTube ถ่ายคลิปนะพี่น้อง มันเสียแล้ว
ลองมาเอาเครื่องอันตัวเก่าเข้าเนี่ยมันกล้องมันบ่งามเนาะ
กล้องมันบ่ชัดแม่นบ่
บ่
โทรศัพท์ ได้โทรศัพท์มือสองมาแม่นบ่
โทรศัพท์เก่าแต่โดนแล้ว
เอาโทรศัพท์เก่าแต่โดน เพิ่นเอาโทรศัพท์เก่ามาใช้มันถ่ายคลิปบ่ได้คือแต่เก่าพี่น้องเอ้ย
นี่
เผื่อเพิ่นสิกู้อัน อิหยังเมลช่อง YouTube เพิ่นได้ก็บ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง
อืม หากะเข้าได้
เพราะว่าเบอร์ก็เสียไปจูนเบอร์ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
จูนมาแล้ว
หากแต่ว่าเงิน YouTube หะยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังลอยในอากาศ
<laughs> บ่ได้
บ่อ้ายกุ้มใจอยู่
มันบ่ได้เลยบ่มีกำลังใจถ่ายเนาะ
ตอนนี้ฮะว่าสิได้อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ให้มันผ่านก่อนจะสิถ่ายเนาะพี่น้อง
ยังบ่มีกำลังใจถ่าย บ่อ้ายกำลังตอกอันเหล็กจับทางเทิงเนาะพี่น้องอันนี้น่ะเนาะ
ตัวนี้ห้องนี้ห้องบ่ได้ใส่สากเนาะมันบ่มีสาก
มัน
เลขสากเบิดเฮาเลยอันสิบ่ได้ใส่สากเนาะ
มันบ่มีสากบ่อ้ายเพิ่นว่า
เอา เลขสากตัวนี้อันนี้เหลือ
เอาเดี๋ยว
ก็เฮ็ดเฮือนใหญ่เหลือเท่านี้เนาะ
นี่พี่น้องเหล็กสาก
เออ
เหลือเท่านี้มันบุ้มแล้วมันบ่เป็น
เออเลขสากตัวนี้เฮาก็ดัดเอาแบบว่าบ่ใส่สากอะไรเนาะ
อันนี้คือเฮาเอาเหล็กโตที่เหลือตั้งแต่ตีเฮือนใหญ่ เนาะพี่น้อง มาตีอ่าเบิ่งนำกันเลยทางเทิง บ่าวอ้ายกำลังจับน็อต ยึดเหล็กอยู่ทางเทิงเนาะพี่น้อง อืม ส่วนนั้นเล็กเกาะอันนี้นะ <laughs> แม่ว่าเพิ่นเอาไปเกาะเครื่องเฮาหากะเอามาเกาะมันบ่พอ อ้าวลุงมืดเข้ามาทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ในเด้อพี่น้องลุงมืดเพิ่นมาเบิ่งนำเบาอาย
สบายดี
เลยสบายดีลุงมืด
สวัสดีสาวสุข มาเบิ่ง
อ่า ฝากช่อง YouTube YouTube ได้เลยลุงมืด
ฝากเด้อฝากพี่น้อง เอฟ ซี อย่างนั้นที่ตามลุงมืดเนี่ยเนาะกำลังเรียนเห็นเนาะประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละ
อ่าชื่อว่าช่องจังไดเนาะ
ครับ เออลุงมืดทำกินเนาะพี่น้องเนาะ
ลุงมืดทำกินเด้อพี่น้อง
เออ เออ
เพิ่นก็มาเบิ่งนำเบาอาย
เบิ่ง
แนะนำเบาอาย
เพิ่นว่ามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโค้งเดียวเพิ่นว่า
โดย
เลยว่าเบิ่งน้ำเพิ่นเนี่ยที่เรื่องมื้ออื่นเพิ่นหยุดเป็นมื้อวันศีลเพิ่นบ่จะบ่จะเฮ็ดเนาะเฮ็ดเฮ็ดทานเพิ่นจะหยุด
โดย คันวันพระแล้วฝั่งลาวเราจะถือว่าหยุด
นี่ หยุด
บ่ให้เฮ็ดเวียกเสียงดังเวียกนอง
อ่า เฮ็ดเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาติแล้วเพิ่นก็หยุด
เล็กก็น่าสิพอเนาะลุงมือเนาะเหลือส่ำนั้น
โอ้ แม่น เอาก็แล้ว
อันนี้เป็นเล็กเก่า
อืม
ที่เหลือโชคดีพี่น้องบ่ได้ซื้อเล็กเพิ่ม ถ้าซื้อก็สิซื้อหยังอุปกรณ์ตัวที่มัน
ยังบ่ทันพอ
บ่พอเล็กๆน้อยๆเป็นน็อตเป็นอิหยังบ่แหละเบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะไปอัปเดตเบิ่งเนาะ เอาเซตอันน่ะเถียงหน้าใหม่เนาะพี่น้อง
อยู่อันเพื่อทางเทิงพ้น
แม่น
แต่เทิง
อยู่อันคันสะบ่อาย
ไปเอาไม้เอามาปลูก
ไปเอาไม้ไปดงมาก่อน เอาไม้คุณดงลุง
สิพากันไปลุยดงอีกบ่นี่
ไปเอาไม้
ดงลุงมืดผู้ใดไกลก็
ไปเอาเสา
โอ้ดงลุงมืด
ว่านั้นสวนยางลุงมืดผู้ใด
ไปตัดเอาไม้เสา
เข้าไปทางดงมึงอื้อบ่ลุงมืด
มันเป็นเป็นคนละเมืองกับเฮาอันนั้นมันอาจเป็นอาสะพร
โอ้
คนละเมือง
คนละเมือง โดยโดย
อาสะพร
ไปขอไม้นำสวนเราเลยเนาะ
เออ
โอ้
เอาไม้อยู่สวนมาเลยบ่ได้ซื้อมีแต่ไปตัดแก่มาได้ที่ใดเอา
ลุงมืดค่ะถือว่ามีส่วนหลายเนาะ ดูแลบ่กุ้มผมบ่จักลุงมืด <laughs>
สวนมันสวนนั่นปีนี้พักผ่อนมันยอดเข่าต่อ
โอ้ โดยโดย
ลองเบิ่ง เออแบบนั้นก็ได้นะ โอเค
เขาจะก็เอาสวอเอาจงไว้ตัวใดที่ว่ารอยต่อเขาสิจงไว้ก่อนได้แต่ตัวนี้บ่สำคัญปานใด
โอเค เออ
ตัวเฮ็ดมาสุดก่อนนะมันผิดพลาดเด้เลยฮู้ว่านี่
อืม
ตัวรอยต่อเขาจงไว้ตัวเขายิง ตัวจุดจุดทางนี้หาแล้วก็เก้าเก้าเอาก็ได้
อืม
หมอเป๊ะกันเลยก็ได้
เพราะว่าทีนี้ง่ายเหยียบกว่าตะปู
เดี๋ยวระวังเด้อเหยียบหน่อยเด้อ
ระวังนะมีเหล็ก
น็อต
จุบน็อตจุเพิ่นจับแล้วมันตก
อืมง่ายเลยเพราะว่าเขาเหยียบตะปูได้
ระวังเหยียบ
เตะขึ้นโค้งเนี่ย แล้วตัวนี้มันต้องดึงเข้ามาเพราะว่าจะดึงใส่
ทรงแบบนี้นี่ตียากบ่ลุงมืด
อันนี้แล้วง่ายเข้ามาบริเวณหลุมเนาะเขาเห็นหลุมได้ยาก
โอ้ ง่าย
แมนอันนี้เขาทรงเรียบธรรมดาได้
โดยโดย
พายกหลุมเลยเอาบ่เคยเห็นแล้วมันก็ยาก
โดย
ตัวหลุมยังไม่เคยเห็นเถื่อเนาะ
ตัวหลุม เออตัวหลุมแต่ตัวหลุมก็เห็นได้แต่มันก็งาม โอ้
โอ้ยโอ้ย
ส่วนไรหลุมเนี่ยเอ่อเพื่อนโถงเนาะห้องโถงเนี่ยเนาะ
โดย
เห็นหลุมมันสีงามเลย
โดยงามแหละ
อืม
มาอายเพิ่นไล่จับมาเทื่อละเส้นฟากนี้แล้วแล้วพี่น้อง
แม่นแม่น
แล้วก็ไปเส้นพุ่นยังเหลือสามเส้น
โอ้
สายไฟนี่แล้วหย่อนลงมาได้บ่ลุงมืดเขาสิใส่แผ่นมนนี่หน้าเพดาน
อะไรนะ
ตัดเฮาสิตัดเพดาน เป็นใส่ดอกไฟมนคือทางในหั้นนะหย่อนไฟลงมาบ่
โยนโอ้สายมันวะ เพราะว่าโยนหลอดหลอดมันก็ต้องลงมาใส่พื้นนี่แหล้วมันก็เจาะลงมา
นะ อืม
ก็ได้
ลุงมืดบ่ได้อันเฮ็ดหยังบ่มื้อนี้ว่างเนาะ
เออว่าเดี๋ยวว่าเออให้
แล้วเวีย
สร้างแก้วสร้างอันนั้นน่ะ
หยอดเขา
ไถสวน
โอ้ไถสวนลุงมืดเพิ่นไถสวน
ไถสวนที่เตรียมยอดเขา
ลอยเวลามาพี่หน่อยหนึ่ง
เออ
<laughs> ญาติเวลา
มาอยู่มาดูอยู่ครับบ่ได้ทาย
โดย
ดูดู
มาดูอยู่มื้อนั้นก็ถ่ายบ่ทันลุงมืดว่าสิถ่ายอันถ่ายฮุด
เออ เออ ถ่ายประทัน เพิ่นว่าไทยอันเตรียมมันหวานก้าเนาะตาก้าเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะตาก้าแม่น
โดย ตะกร้าวันตะกร้า
ยังบริวารไทยคนเลยสิ
ไถหุดนั่นชื่อเพิ่นว่าน้อย
อืม
จังว่า
ฝนตกแห้งในคืนนี้นะ
แฮงแท้แฮงว่า เขียดกระตันหาลายบ่อ้ายแต่บ่มีคนเอา
เอออยู่อยู่ภูเขาไป
ครับลุงมืดได้อ่านคืนนี้ลุงมืดมาแล้วเดี๋ยวหาเรื่องอันเขียดลูกอึ่ง
บอกเซ็ตโซนอยู่หากัน
อืม
เขาว่าเขียดกระตันแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บเขียดกระตันบ่สู้เห็นเขาเจ้าขายแล้ว
แม่ แม่
น่ะน็อตตก
เดี๋ยวรอติดตามเนาะรอติดตามว่าเมื่อไหร่สิไปเฮ็ดช่องใหม่เนาะ
เพดาน
ให้เอ้ยมีเพิ่นนั่นดำเนินการให้อยู่ว่า
คือมันยากอ้ายดำเนินการนะ
เอา
คือเราใส่ที่อยู่อิหยังแล้วบัดนี้ล่ะสิไปดึงเข้าเซ AdSense ตัวนั้นพัด มันต้องได้เปลี่ยนที่อยู่หยังใหม่เบิดเลย
โอ้
อืม
แล้วพังไว้ก่อน
คือบ่เอาน้ำเจ้าเลย
บ่แบบว่าเพิ่นใส่ที่อยู่อิหยังแล้วต้องได้ไปแก้ไขที่อยู่ออก้เบิดบ่ให้มีหยังจึงมาดึงเข้าได้ช่องเรานะ
โอ แม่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 
ไปลบใหม่เนาะ
ไปลุกมา
เอาอ่าพินตัวนี้ยังใช้ได้อยู่บ่ได้
บ่ได้แหล้ว
อืมเสียดายเนาะพินสั่งมาได้แล้วบ่
มันเกี่ยวกับภาษีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เห็นบ่คือบ่โทร
บัตรประชาชนบ่ได้ใดคือว่า
ต้องไปเฮ็ดบัตรประชาชนคันไปก็ไปเฮ็ดพร้อมกันแหละเดือนหกนี่
อืม
เอื้อยนางก็สิไป ไปเฮ็ดคันว่า
บัตรประจำตัวเนาะ
บัตรประจำตัวนะ ส่วนหลายอั่นเอาบัตรสปอร์ตยืนยันนะมันบ่ผ่าน มันต้องมีบัตรประจำตัวนำมันจึงผ่าน อ้าวเหลือเหลือเส้นสุดท้ายแล้วพี่น้องที่บ่าวอ้ายจะจับเหล็กขึ้นเนาะ คือทางด้านนี้บ่าวอ้ายได้เอาเหล็กมาแปะกับฝาเพื่อจับเหล็ก ไปเนาะพี่น้อง ยากอยู่บ่อ้ายในการเฮ็ดทางนี้
กับบ่ยากเนาะ
บ่ยากปานใดเนาะ
อืม
บ่าวอ้ายก็เจาะเหล็กเข้าฝาจับเหล็ก
จับเขาก็เอาตะขอนี่ก็เอาเนาะ
เอาตะขอเกาะไว้ก่อนแล้วจึงจับบ่าวอ้ายเพิ่นมาพี่น้อง ต่ำในห้องนี่ <laughs> พี่น้องสาวสุกแนมขึ้นไปเห็นหลังคาหัวประมาณสี่จุดตอนนี้ทั้งเทิง ต้องได้หา ซื้อซิลิโคนใสมาหยาเนาะเพื่อบ่ให้น้ำฝนมันหัวลงมาใส่เพดานใส่ฝาเฮามันจะพังมันจะซอดนะพี่น้องเนี่ยเพดานฝาเฮาเหลือประมาณ สองสี่หกแปดแปดคู่บนบนเป็นสี่คู่แปดแผ่นน่าจะพอหน่อยเนาะ
อืม
พอพี่น้องพอดีแล้วก็ไม้ไม้ตีขอบก็ยังประมาณนี้ ขี้ฝุ่นก็อยากหลายๆสะๆหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วค่อยอนามัยทีเดียว สาวซุกเคยกวดหลายเถื่อแล้วมันก็ปลิวเข้ามาอีกขี้ฝุ่น มื้อนี้นี่น่าจะแล้วแต่โครงอันเล็กเนาะพี่น้องยังบ่ได้เอาแผ่นเพดานขึ้นเนาะ
มื้ออื่นวันศีลเฮาก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
อ่าแล้วเราก็จะหยุดจะหยุดในวันพระวันศีล งดเฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนนะพี่น้องมันคล่ำเพิ่นเอิ้นนะเนาะ
ถ้าบ่ได้จะได้เปลี่ยนช่องใหม่บ่เฮาเนาะ
<laughs> บ่อายเพิ่นว่าถ้าบ่ได้เดี๋ยวสิหาช่องทางในการตั้งช่องใหม่พี่น้องช่อง YouTube ตั้งบัดนี้ต้องจดอีหยังไว้ข้างแน่เนาะ
อืม
เดี๋ยวสาวสุกสิตั้งเมลให้เพิ่น
ถ้าตัวนี้มันดำเนินการได้ก็ตั้งใหม่เนาะ
เสียดายแหละบ่อายหาเฮ็ดช่องนี้มาค่ะ ตั้งแต่เดือน เดือนไหนเนาะเดือนแปดเดือนเก้าพุ่นน่ะเนาะ หลายเดือนในพี่น้องว่าเฮ็ดมาเดี๋ยวนี้ก็เดือนห้า เงินหายังบ่ได้เลยเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในหั้นก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่อายก็ เสียดายเพราะว่าเฮ็ดอันนั้นก็ถือว่าเติมเน็ตเติมหยังหั้นนี่ก็รวมอยู่ในหั้น <laughs> ก็อยากได้ออกมาทดแทนค่าเน็ตค่าหยังหั้นนะพี่น้อง ในเวลาหลายเดือนนะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่แก้ไขภาษีไปประมาณหลายรอบจนบ่จื้อยังบ่ผ่าน ภาษีสิงคโปร์ยากเขาเจ้าว่าว่าถ้าเฮาตั้งภาษีสิงคโปร์บ่ผ่านแล้วบัดเฮามาแก้ไปแก้มาแล้วมันก็รู้สึกว่ายากๆเดะมันก็บ่ผ่านง่ายเนาะ
สิเราไปจ้างกันกับเจ้าบ่เนาะโทรผีกับคนเก่งๆอะนะ
ว่าสิแชตถามเบาลาวว่าเราสิได้กายมาทางนี้บ่อยากให้เรามาเฮ็ดให้นะพี่น้องอยากเพิ่งเบาลาวเพิ่น
มาเรา
เบาลาวก็อยู่ไกล
มาเราพาเพิ่นบ่
บ่บ่เบาลาวพาเพิ่นไกลๆนี่ เบาลาวอันนะหั้นนะเบาลาวอันทางบ้านทางหมู่หมู่หมู่เบาเตียงหั้นนะ
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เบาลาวเขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็อาจารย์นี่แหละแม่ว่าพอด้ามพอดีเฮาก็ว่าบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดให้นะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ไกลแน่เพิ่นบ่ได้มาทางนี้เฮาว่าอยากเฮ็ดเบิ่งก่อนหั้นนะออยกำลังดัดเหล็กขึ้น
ของนี้เราสิบ่ได้ใส่ลวดเนาะพี่น้องลวดมันเบิด
ลวดมันเบิดลวดบ่พอคือลวดนี่พี่น้องแม่ว่าเอาไปเฮ็ดเป็นตะขอแบบนี้เบิดเลยห้อยเครื่อง <laughs> อ้อมเฮือนเลยนี่ตะขอนี่สาวซุกไปถามแม่เพิ่นแม่แม่นบ่อันขอที่จะเอามาห้อยเครื่องนี่ขอที่เกาะอันเพดานแม่นแล้วอ่ะคันปะไว้โทษทีผัดย้านมันเสียว่าก็เลยมาเฮ็ดห้อยไว้เขาจะเอามื้อใดแล้วไปปลดเอาสาวซุกปลดมาได้ประมาณ สี่ห้า เซน
แต่รถมันเหลือเขาสิสิมามัดดึงไว้
เออมัดเอาอันเล็กลวดมัดขึ้นน้ำเนาะพี่น้องยึดความแน่นไว้มัดเท่าที่มียึดความแน่นไว้แผ่นนั้นผ้านี่ก็ถือว่าหนักเติบได้พี่น้องเราต้องยึดความแน่นไว้อีกพัดพ่อตีแล้วทางเฮือนครัวนี่มันต่ำเนาะ
ต่ำอยู่ครับ
เพราะว่าอันที่แรกเนาะเฮาคิดวางแผนไว้นะคืออยู่หม่องนี้จะบ่ได้เฮ็ดห้องนอน
อืมเดี๋ยว
คิดว่าจะเฮ็ดเป็นห้องเก็บของแล้วว่าสิบ่ได้ตีพี่น้องแต่บัดนี้พอมันสิมาเป็นห้องนอนก็ต้องได้ตีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าตีโลดมันจึงบ่ร้อนแล้วก็บ่เสียงดังป้าฝนตกเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องเสียงน้องแท้น้องว่าบ่ได้ยินหยังเลยมันตกลงมาใส่อันนี้
ห้องโตเกียวจะใส่กันกันซิกันอะไรห้องนะได้ยินบ่
ฮะ
ดังบ่ห้องเกียว
กันฮ้อน
เสียงฝนดังบ่
ก็ดังก็บ่ดังแฮงซ้ำอยู่นอกนี่แหละอยู่ในดังค่อย เฮ็ดมื้อนี้แล้วก็หยุดผ่านวันศีลไปจึงบ่อ้ายจึงสิหาหมู่มายกแผ่นเพดานขึ้นซอยเนาะ ปูนคัดเฮานี่บ่ได้ซื้อใหม่บ่อ้ายตัวเก่าใช้ได้อยู่บ่
จักเบิ่งก่อนบ่ได้เบิดแล้วมั้ง
เอ้า
อ๋อ
มีหยังถือนะ ว่าพี่น้องบ่อ้ายฮ้อนเหือไหลเลยตอนนี้พัดลมถืออยู่บ่ฮ้อนได้พี่น้องอยู่ในห้องอันนี้ค่ะ ถ้าบ่ตีเพดานนะ ความกว้างกะสี่เมตรคูณสี่เมตร
กว้างกว้างกว้างเนาะกว้างขับอยู่
กว้างคักพอดีสี่เมตรคูณสี่เมตรพอดีห้างว่างตู้เสื้อผ้าได้จุดหนึ่ง เนาะพี่น้อง วาง เพียกเสื้อผ้าอันห้อยผ้านะ ได้อยู่เพราะว่าอันน้อยๆเนี่ยสาวซุกซื้อมาจากฝั่งไทยสองร้อยบาท เอามาไว้ไซยังพอได้แกะว่ะเอาไว้ไซอยู่ห้องใหม่พี่น้องไง ห้องใหม่ก็อยากลาซาแน่ คือปัจจุบันสาวซุกหานอนอยู่ทางด้านนอกเลยพี่น้องยังไม่ได้เข้านอนในห้อง เพราะว่าห้องยังบ่ทันแล้วเด้นอนเป็นแม่เป็นหมู่แม่เพิ่นอยู่ทางนอก มันก็เย็นนะพี่น้องบ่ฮ้อนนะนอนนอก นอนในห้องแล้วมันอยากเอา อุปกรณ์ก็อุปกรณ์เฮาเองที่เหลือในการสร้างบ้าน บ่อ้ายเพิ่นก็โหลเบิ่งพี่น้องเพราะว่ามันปนกันโดดล่ะ มันปนกันแบบบ่ฮู้จักตัวใดเป็นตัวใดมาโหลคัดเลือกเอา มาแล้วเฮาก็สิเก็บเล็กเศษไว้เฉพาะเล็กเศษ สาวซุกนะ เห็นเล็กเศษหลายอยู่เล็กน้อยพี่น้องสิเก็บเอาไปขายสิได้โลจักบาทเนาะ เห็นอยู่เล็กเศษตั้งแต่มือแล้วเฮือนสาวซุกเก็บไว้เป็นจุเป็นจุอยู่ ตัดขึ้นไปเกาะเทิงบ่ได้อ้ายนี่
ต่อต้นบ่ถึงเนาะ
เออเล็กมันสั่นพี่น้องเอ้ย คือเล็กอันนี้ฮะนะ
สี่เมตร
สี่เมตร แล้วบัดนี้บ่อ้ายแหละ หักหักพับหัวมันโตใส่กระผามันเลยบ่ถึงน้อยนึงบัดนี้เนาะ
ใช้คำสั่งเลยถึงนอน
เข้ามาในลุงมือ
ไอ้ดึงดึงเข้ามาได้บ่
ดึงโอ้ดึงเล็กอันขอบนะ ลุงมืดเพิ่นแนะนำว่าดึงเข้ามาบ่อยากต่อแนะนำเพิ่นแน่ลุงมืด
บ่ต้องต่อมาแล้วเพราะว่าเพดานเท่านั้นแหละมันบ่เห็น
มันเป็นยังเราดึงเข้ามา
แม่นดึงเข้ามาบ่ต้องต่อ
เออแม่แล้วก็เสียเวลา
เอาตัวสั้นสุดเป็นแบบ
ลุงมืดเพิ่นแนะนำให้แล้วพี่น้อง
อืมนี่เข้ามา
ดึงเข้ามาก็ได้
เออได้ดึงตัวนี้เข้ามาเลยเออตัวสั้นเป็นแบบ
แม่ได้ได้ได้
เออ
เออเดี๋ยวพอดีจุ
เพดานเนี่ยก็บ่เห็น
มันกระเทินนะพี่น้องมันน้อยๆเดียว
น้อยเดียว
โอ้ย
ลางเทื่อ
นั่ง
บ่าวลาวเพิ่น
จะดู
ลุงมืดออกไปลีอยู่เนาะเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ก็คิดบ่ออก
<laughs> อายกล้องว่าลุงมืดนี่
ที่จริงว่าเขาว่าที่ต่อต่อใช่ต่อที่บ่เป็นอย่างเนาะ
บ่เป็นหยังแล้วเพดานเฮาซนแล้วเฮาก็
มันมีตัวนี้แข็ง เพราะว่า
อ่าบัวบัวเฮาใส่เด้
มันบ่เป็นอย่างเนาะ
บัวขอบเพดานเฮาใส่ติด
อืม
เฮ็ดเฮ็ดซ้ำตี
ฝา
โอ้
เครื่องเขาพอเนาะ
แม่นแม่นได้
ที่จริงเขาใช้สากมันบ่มีสากเขาเฮ็ดแบบนี้
เครื่องเครื่องที่เหลือตั้งแต่ตีในบ้านทั้งหมด
อืมเจ้าดึงใส่เลยตัวเอาเอาตัวสั่นตัวแบบสุด
ตัวใดบ่สั้นหลายเขาก็ต่อเนาะ
อืมเออดึงใส่เลย
อืม
พอบ่พอกับปรับให้มันพอพี่น้อง
นั่นแหละ นี่อ่ะ
<laughs> พอกระเทินนะนะ
อ่ะเดี๋ยวจะมั่งตัวนี้ก่อนก็ได้ส้นมันให้
ฮะ บ่ดึงได้อยู่
ดึงได้บ่
เออ
ดึงได้แล้วเอาเลย
อืม
นั่นแหละเพราะว่าเขาใส่เพดานมันบ่เห็นโครง
เออบ่เห็นบ่เป็นหยังนั่นเลย
แม่นเออสำคัญแบบ
อันนี้ได้อยู่เด้
เออสำคัญใส่เพดานแล้วมันมีบัวอยู่บัว
ดึงเข้ามาหน่อยนึง
แม่น
ใส่นี่
บ่เป็นหยัง
อ่าแม่น
อืมประมาณนั้นเลยพี่น้อง
พอสำเครื่องเครื่องของเรือเนาะ
เออเออเสียดายสมมุติเป็นอันนั้นก็ได้
โอ้ยต่อคือเอาบ่ต่อที่จริงมันยิ่งจะพาบ่เป็นหยังมันดึงแข็งแรงล่ะ
นี่ แม่น
โอ้แข็งนะคะ
มันแข็งแล้วเออเจ้าดึงใส่เลย
อืม
ที่จริงแค่เฮาปิดซ้ำนี้ก็ได้
โอ้แข็งแห้ง
แม่น
ขายก็ได้แต่
อืม
อันมี
บางเทื่อเพิ่นก็ลืมเนาะ
มีมามีมา
เพิ่นก็
บ่ไปตัดเลย
เพิ่นคิดบ่ออกก็มี
แม่นแล้ว
อ่ะ
แม่นเจ้าสิไปต่อเฮ็ดหยังแข็งแรงอ่ะนั่นสุกจำฟ้าแล้วมีบัวหมอบทางเทิงโอเคแล้ว
ซ้ำนี้พอ เอาไปใส่เนาะ
แม่นแม่น
บัวปิดเออมันปิดแล้วก็ซ้ำบ่เห็น
แม่นแม่นฝาเพดานมันอยู่ลุ่มอยู่แล้วมันบ่เห็นมันเกี่ยวกับตัวนั้นพอน็อตเฮายิงเฮาก็อันนั้นเนาะ
อืม
มันได้บ่ต้องต่อดอกเพราะว่าเพดานมันคือฝาเนาะแล้วเฮาใส่บัวมันก็แข็งแรง
โอ้
แม่นหม้อบัวใส่แข็งดึงใส่เลยนั่นแหละมันมาดึงมาได้อยู่เออนั่นแหละ
โชคดีลุงมืดเพิ่นพี่น้องแนะนำเบาอายว่าลุงมืดเพิ่นก็เป็นช่างผู้หนึ่งได้
เป็นสร้างเก่ามาแล้ว
ฮะ
<laughs> ว่าอ้ายจะขึ้นบ่ออกยังบอกเลยตลอดเวลาเออ
<laughs> ช่างเก่า เนาะ บางเทื่อก็แบบ
เออ
บางบางเทื่อเราก็คิดบ่ออกก็ต้องแบบ
แม่น
โอ้สายไฟ
แนะนำกันนะ
หืมสายไฟเจ้ากะนั่น
เอา
มือบ่
อันนั้น
ขึ้นเทิงบ่ได้บ่ขึ้นเทิงเล็กอ่ะ
ได้ได้
ได้แล้วธรรมดามันก็เอาออกแหละแล้ว
บ่
จอดเพดานลงมา
เล็กอันนี้มันรุดตัวนี้มันรุดรุดแล้วมันไปงัดกับสายไฟแล้ว
เออได้แล้วไปนั่นแหละเออ
อืมตัวนี้เนาะ
นั่นแหละเออ
แปลงจะดีสายไฟ
เจ้ามายิงเบื้องนี้ก่อนเบื้องตัวเจ้าเฮ็ดสากนี่นี่ตัวนั้นเดี๋ยวจะยิงใส่แมนตัวเจ้าเฮ็ดสากยิง
ยิงยิงทางนี้ไปก่อน เลียนๆขึ้นไปคือเก่า
เออเมื่อเจ้าจะเอาโครงยังอ้ายยังบ่มีแฟนมาแล้วซุมนี้ก็เรือนลุงเนาะ
หึ
ยังบ่เห็น
ยังนะยังบ่เคยไปยังบ่เคยไปค่ะน้องเมิน <laughs> มีแต่น้องน้อยกับแม่หวานเนาะเคยไป
เออ
อืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสูง
โอ้สูง
นี่
อยากไปลิ้นอยู่พังเบิ่งมื้อหน้ามื้อนายเนาะได้กายเข้าไปยังแวะเบิ่งเฮือนลุงมืดเพิ่นพี่น้องก็ยังบ่ทันแล้วคักบ่ลุงมืด
นะ เขาเฮ็ดไปภายใน
โอ้ยังค่อยๆค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ภายในภายในกับสิ่งกับส่งเครื่องครัวตัวแล้ว
อืม
โอ้ใช้
ประมาณจักปีลุงมืดเฮ็ดเฮือน
เฮ็ดฮะสามปีหลังมาแล้ว
โอ้สามสามปีหลังมา
คอยเฮ็ด แบบว่าเขาเก็บกู้เออเก็บกู้ผลปลูกอย่างไรเฮ็ดทีละน้อย
โอ้เฮ็ดไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะ
เออขายมันขายอันนั้นเลยก็เฮ็ด
อ่าแบบว่าอั่นลุงมืดเพิ่นก็
สมมุติ เฮ็ดสวน
มีอาชีพในการเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง
เฮ็ดสวนเก็บกู้ผลปลูก
ถ้าว่าเก็บเครื่องปลูกขายได้มีมีเงินก็ซื้อเครื่องสร้างบ้านทีละเล็กทีละน้อยเนาะลุงมืด
ค่อยค่อยเฮ็ดไป
เฮ็ดไปแต่ละปีก็สามปีเข้าสี่ปีแล้วเนาะโอ้ปีบ่เกินปีนี้ปีหน้าปีหน้าก็ลุงมืดขึ้น
ปีหน้าเจ้าว่าแล้วครับ <laughs> ผลปลูกได้ครับผลดี
เออเพราะว่าอันผลปลูกก็อยากแพงๆเนาะพี่น้องช่วงนี้ค่ะถ้าว่าไผมีหั้นนะโอ้ยมันน่ะขายได้กำไรราคาดี
เออประมาณบางงานตัวนั้นเห็นบอกเลยมันระบาดตอนนี้แหละก็มีต้มข่าวแล้วปั๊บเลยเฮ็ดว่านี่วะ
เนี่ย
เมื่อก่อน
เออวันนี้
อาที่โทรหาลูกพี่แล้วก็มาหาเออแบบนั้นเลยวิจะไปมัดตัวนั้นมันยิงแผ่นได้มาคือเก่า
ตอนนี้บ่าวอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดโครงไว้ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องรออันมื้อต่อไปเนาะมื้อต่อไปจึงใส่แผ่นฝ้าแผ่นเพดานขึ้นพี่น้องเพิ่นจงไว้สองอันไว้ใส่แบบห้อยต่ออย่างจักอย่างอะไรสาวซุกก็บ่ฮู้พี่น้องห้อยต่อแผ่นเพดานเนาะอ่าเพิ่นกำลังเก็บอุปกรณ์ไว้ตอนนี้มื้อหน้าสาวซุกจึงมาอัปเดตใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาจะพากันไป
นี่ สองแผ่นนะ สอง สองแผ่นสองแผ่นตาย
ถ่ายคลิปแล้วก็เว้า
สองสองแผ่นตาย
เรื่องราวบ่าวอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นหายไปไสโดนเนาะพี่น้อง
เออ นี่นี่สองแผ่นตาย
เฮาก็ไปต่อคลิปที่สองเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวซุกด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี
นี่ เออตัวนี้อะต่อมึงนี้นี่ สิ่งหนึ่งนี่ถือแล้ว ตัวที่สองก็ถือแล้วสอง
บ๊ายบาย